พี่แมนครับเรากังวลไหมครับพี่
ทำไมถึงมามาวันนี้ครับทั้งที่หมายมามาพรุ่งนี้ครับ
เปิดเลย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 
ทำไมพี่แมนตัดสินใจมาวันนี้ครับพี่ ใบเตยเครียดไหมครับ ใบเตยเครียดไหมครับ มีอะไรอยากพูดไหมครับ
อ่า
พี่แมนครับเรากังวลไหมครับพี่
ทำไมถึงมามาวันนี้ครับทั้งที่หมายมามาพรุ่งนี้ครับ
เปิดเลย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 
ทำไมพี่แมนตัดสินใจมาวันนี้ครับพี่ ใบเตยเครียดไหมครับ ใบเตยเครียดไหมครับ มีอะไรอยากพูดไหมครับใบเตย
แต่ วันนี้ซึ่งมันยังไม่ใช่เป็นวันที่สิบห้าแต่ว่าทางทั้งสองท่านนะครับพร้อมทนายความ ก็ได้เดินทางมาพบพนักงานสอบสวนก่อน เมื่อมาปรากฏตัวต่อพนักงานสอบสวนตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราหนึ่งสามสี่ว่า ถ้าพบ ผู้ต้องหาแล้วพนักงานสอบสวนต้องแจ้งข้อกล่าวหาทันที วันนี้หลักปฏิบัติก็คือว่าทั้งสองคนเนี่ยก็มารับทราบข้อกล่าวหาแล้ว แล้วก็อยู่ในระหว่างการ ตรวจสอบเพราะเนื่องจากว่าเคยให้การเอาไว้ในชั้นพนักงานสอบสวนเมื่ออดีตว่า ตัวเองได้เคยให้การในประเด็นของการเป็นพยานอย่างไร และพนักงานสอบสวนก็จะตั้งคำถามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของในคดีความ หนึ่ง สอง สาม สี่ ว่าคุณมีส่วนเกี่ยวข้องในการกระทำความผิดเรื่องนี้อย่างไรคุณต้องชี้แจงในสิ่งที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาตรงนี้เนี่ยให้ได้นะครับ หากวันนี้สอบสวนไปแล้วเนี่ยนะครับเบื้องต้นก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาทั้งสามข้อหาที่เป็นข้อหาเดียวกันกับกรณีของคุณพิงกี้นะครับแล้วก็ในข้อหาอื่นๆของคนที่ถูกกล่าวหาไปแล้วนะครับก็ยังคงเป็นในลักษณะอย่างนั้นนะครับแล้วก็พนักงานสอบสวนก็ยังคงให้ระยะเวลาสามสิบกันยานี้นะครับหาก กรณีที่มีการสอบถามในสำนวนในคดีแล้วเนี่ย พบว่าอะไรที่ยังเป็นเรื่องที่จะต้องมาชี้แจงในภายหลัง เราก็จะอนุญาตให้มาในวันที่สามสิบกันยานี้นะครับก็มาชี้แจงเพิ่มเติมในส่วนของประเด็นดังกล่าว หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเราได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานแล้วนะครับคณะกรรมการเราเป็นในรูปของคณะกรรมการ ไม่ใช่ สอบสวนแบบเป็นพนักงานสอบสวนเดี่ยวๆ เป็นคณะกรรมการก็จะมีความเห็นในคดีอย่างไร นะครับก็เป็นสองทางจะมีความเห็นในคดีในเรื่องของการสั่งฟ้องหรือการสั่งไม่ฟ้องเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานที่เขาสามารถที่จะชี้แจงได้หรือไม่อย่างไร นะครับหากชี้แจงไม่ได้เราก็ดำเนินการส่งอัยการฟ้องศาลต่อไป
แต่ทางเรายังยืนยันใช่ไหมคะว่าเราเนี่ยไม่ได้ไปชักชวนหรือว่ามีคนอยู่ใต้ downline เราหรือว่าเป็น upline อะไรอันนี้ยังยืนยันที่จะมีหลักฐานมาชี้แจงถูกต้องไหมคะ
คือเรื่องนี้นะครับ ผมยืนยันว่าลูกความของผมเป็นคนผู้บริสุทธิ์ครับ แต่แต่ขอโอกาสทางสังคมท่านเองครับว่าที่จะให้ลูกความผมได้ชี้แจงข้อเท็จจริง แล้วนำข้อเท็จจริงสู่สำนวนครับ
ขอบคุณที่รับชมคลิป อย่าลืมติดตามสาระดีๆทางข่าวสดได้ทุกแพลตฟอร์ม หรือติดต่อโฆษณาได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะ และตอนนี้แฟนๆข่าวสดสามารถส่งดาวมาเพื่อ support พวกเราได้แล้วค่ะ